ให้น้องๆกลับมาฝึกใหม่มาแล้วนี่น้องออยพี่สวัสดีครับ อ่ะพี่ป้องนำเลย
ฟันเหลืองปะ
ถึงเท้าดำปึ๊ด กินเยี่ยวแมว
เข้าใจคู่นั้นอะ
ถุงเท้ากินเยี่ยวแมว
ไม่ใช่ครับอันนี้ขี้ปุ๋ยฉาย
ถุงเท้ากินเยี่ยวแมวโธ่
ใช่ครับคุณอยากขี้ฟัน
ไม่ได้มาฝึกกันหลายเดือนอ้วนตึ๊บเลยนะสังเกตแต่ละคนเห็นไหมฮะ
ไม่ได้อ้วนหุ่นกำลังดีครับ
ดูดิ เนี่ยอ้วนบึ้กเลยเนี่ยดูดิ
แล้วก็เรียกว่าผอมกันหมด
นี่มีคนนี้คนเดียวครับที่เขาเหมือนเดิม
กินข้าวกับน้ำปลาครับ ผอมอย่างเดียว
นี่ด้วยดูแต่บวมมือเลยอ่ะกินอะไรเข้าไปเนี่ยตอนอยู่โควิดเนี่ย ฮะ
อยู่ในบ้านอย่างเดียว
อ๋ออยู่บ้านเดียวเก็บตัวนะแต่ต้องผอมเอาผอมเอาอ่ะ
แหนเห็นถ่ายรูปลงเฟซพิซซ่าเรียงเต็มเลยครับ
เนี่ย
KFC อ่ะถ่ายรูปลงเฟซพิซซ่าลงเต็มเลยครับ
ใครอาโต้เหรอ
ใช่ครับ KFC ด้วย
อ๋อช่วงโควิดเหรอ
ใช่ครับ
โอ้อ้วนตึบเลยอ่ะไป
อยากเยอะเงี้ย
มาเสียเวลาไป
คุณมากไปโพสต์ตรงไหน
นี่ กลับมาวิ่งใหม่ๆคุณ
อันนี้เอาอะไร
บริหารข้อเท้าแบบน้องป้องก่อน
ไปปะ
ถ้ามันบริหาร แบบนี้อาจจะเจ็บ ได้ตอนวิ่งนะครับต้องบริหารข้อเท้าก่อนไม่งั้นบาดเจ็บแน่นอนอย่างที่ผมเคยทำให้ดูในคลิปก่อน
สายยาตะกอน
โอ้ยนี่ใส่ลิเวอร์พูลเมื่อคืนตอกย้ำแมนยูโอ้โห เป็นไงบ้างรู้สึก
อยู่แล้ว
It's 4 for Liverpool and Mohamed Salah.
ฮะ
โอ้โห
ชอบเทนใช่ไหม เห็นบอกขวัญใจคือเทนเนี่ยหน้าเหมือนเนี่ยลูกกระโปรงเทน นี่น้องเขาอ้วนเขาก็ทำได้นะครับ มาเลยมาเลยกลับไปเริ่มใหม่ อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่มาฝึกวิ่งใหม่ควรจะบริหารข้อเท้าแบบนี้ก่อนนะครับ คุณจะได้ไม่ต้องบาดเจ็บแต่ตอนวิ่ง
ก็ไปทำพร้อมไม่พ้นเลย
เขาก็โอเคไม่ลืมนะไม่ลืมการที่เขาเคยฝึกเอาไว้เมื่อหลายเดือนก่อน เอาอีกเซตหนึ่ง มาเลย
เอาหลุด
โอเค
หูเปียกเลย
ถ้าเก่งแล้วจังหวะเดียวเลยนะครับเมื่อกี้ผมให้น้องก็ทำแบบ
ถ่ายรูปหน่อยครับ
ซอยหลายจังหวะอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ถ้า
ดู
คุณเก่งแล้วคุณจะซอยขาจังหวะเดียวแบบนี้เลยครับ
หน้าหมา
เห็นไหม นี่คือเก่งแล้วก็สามารถ วิ่งปกติได้แล้วโดยที่ว่าคุณไม่บาดเจ็บนะครับ
ไม่บาดเจ็บนะครับ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ